ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 853 ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวัฏมากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถ10งดเว้นจากอกุศลกรรมบถ10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขียธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ เราทั้งหลายนั้นได้โอกาสอันประเสริฐนะคะ จึงได้มาเกิดอยู่ภายใต้ร่มเงาแห่งบวรพระพุทธศาสนา ได้สดับรับฟังพระสัทธรรม นับได้ว่าเป็นผู้มีบุญประเสริฐยิ่งนัก เหมือนดังพระพุทธพจน์ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า ผู้ดื่มด่ำในรสพระธรรมย่อมมีใจผ่องแผ้วเป็นสุข บัณฑิตย่อมยินดีในธรรมะที่พระอริยเจ้าทั้งหลายประกาศแล้วในกาลทุกเมื่อ เราทั้งหลายมีจิตโสมนัสยินดีเยี่ยงนั้นใช่ไหมคะ ที่สำคัญการศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของเราทั้งหลายนั้นได้ตั้งเป้าหมายไว้อย่างชัดเจนใช่ไหมคะ เพื่ออะไร เพื่อพระนิพพานในศาสนาของพระชินเจ้า ซึ่งเราก็ประกาศกันทุกเมื่อเชื่อวัน โดยการกล่าวนอบน้อมด้วยนะโมตัสสะกันอยู่นะคะ ซึ่งนั้นก็ปฏิญาณว่าหม่อมฉันทั้งหลายนั้นจะตรัสรู้ให้ได้ในศาสนาของพระชินเจ้า ผู้ทรงเป็นสักยราชโคตมโคตพระองค์นั้นค่ะ ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาปรมัตถธรรมในเรื่องของจิตนะคะ เป็นการจำแนกจิต4ประเภทด้วยกัน โลกียจิต4ประเภทนั้นก็คือกามาวจรจิต54 รูปาวจรจิต15 อรูปาวจรจิต12 ส่วนโลกุตตรจิตนั้นมี8หรือ40 รวมจิตทั้งหมดก็เป็น89 หรือโดยนัยพิสดารก็คือ121 นะคะ ดังนั้นเมื่อเรามาศึกษาร่วมกันว่ากามาวจรจิตนั้นเป็นจิตประเภทที่ต้องเสพหรือติดอยู่หลงอยู่ที่เจืออยู่ในกามตัณหา ซึ่งมีทั้งกิเลสกามและวัตถุกามนั่นเองนะคะ ซึ่งในสังสารวัฏนั้นเราก็คงหมกมุ่นอยู่ในกามภูมิและกามาวจรจิตค่ะ เพราะอะไร เพราะอบายสี่ไงคะ นั้นก็เป็นกามาวจรจิตในฝ่ายที่เป็นอกุศลจิตเป็นส่วนใหญ่ ในภูมิทั้งสี่นั้นหนาแน่นมากมายเหลือเกินใช่ไหมคะ เปรต นรก สัตว์เดรัจฉาน เป็นต้นค่ะ ส่วนมนุษย์นั้นสามารถที่จะหมุนไปในฝ่ายที่ยิ่งใหญ่อลังการได้ ถึงความเป็นพระพุทธเจ้าด้วยการสั่งสมในกามาวจรกุศล มาตหมุนเข้าสู่รูปาวจรกุศลและอรูปาวจรกุศล แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือกามาวจรจิตนั้นมีอยู่สองฝ่ายใช่ไหมคะ คือเป็นกุศลและอกุศล การที่เราได้พบพระพุทธศาสนานั้นจึงสามารถโยนิโสมนสิการให้เกิดกุศลที่เป็นโลกียะที่เป็นกามาวจรจิต รูปาวจรจิต และก้าวต่อไปถึงโลกุตตรจิตทั้ง8ดวงได้ตามกำลังของปัญญากำลังของการตั้งความปรารถนาไว้ ในการจะเข้าถึงความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าและพระสาวกก็เกิดได้ในภูมิที่เป็นมนุษย์นี้ไงคะ ฉะนั้นความยิ่งใหญ่ในการได้โอกาสแล้ว ก็คงจะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายนั้นร่วมกันศึกษาเพื่อก้าวต่อไปให้ถึงโลกุตตรจิตให้ได้ในชาติปัจจุบันนะคะ ในกามาวจรจิตซึ่งเป็นจิตประเภทแรกและเกิดมากที่สุดในสรรพสัตว์ทั้งปวง ทั้งที่เป็นฝ่ายกุศลและฝ่ายอกุศลนั้นมีอยู่ด้วยกัน 54 ดวงค่ะ 2. รูปาวจรจิตเป็นจิตที่ถึงซึ่งรูปฌานพอใจที่จะเป็นรูปพรหมหรือเป็นจิตที่ท่องเที่ยวอยู่ในรูปภูมิ จิตประเภทนี้มีจำนวน 15 ดวงค่ะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดได้โดยง่าย แต่ก็เคยไปกันมาแล้วทั้งนั้นนะคะ นี้ก็กล่าวตามคำสอน เพราะพระองค์ตรัสว่าสัตว์โลกที่ยังไม่เคยไปก็มีอยู่แค่โลกุตตรภูมิ หรือการก้าวไปสู่โลกุตตรจิตใช่ไหมคะ ซึ่งบุคคลที่ก้าวไปถึงระดับนี้ ส่วนใหญ่แล้วก็คงไม่ค่อยมาเกิดในโลกมนุษย์กัน แม้จะเป็นพระโสดาบัน ซึ่งท่านมีโอกาสที่จะมาเกิดได้ แต่คงไม่ตั้งความปรารถนาจะมาเกิดหรอกนะคะ คงปรารถนาที่จะอยู่อย่างสบาย โดยไม่ต้องแสวงหาอาหารอะไร ในเทวโลกยังจะดีกว่า หรือเจริญฌานเพื่อก้าวไปสู่รูปภูมิ ซึ่งยิ่งดีใหญ่เลยใช่ไหมคะ เพราะไม่มีจิตที่เจือไปด้วยนิวรณ์ทั้งห้าค่ะ ฉะนั้นเราทั้งหลายเมื่อศึกษาแล้วก็ขวนขวายนะคะ ในการที่จะกระทำกิจในพระพุทธศาสนาอันยิ่งใหญ่ ซึ่งโอกาสอย่างนี้ ไม่ใช่มีบ่อยๆค่ะ นานเหลือเกิน โลกแตกไปกี่ใบ กว่าจะมีโอกาสได้มีพระศาสดาผู้สูงสุด และเราได้อยู่ในขณะที่9ใช่ไหมคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้หากไม่ศึกษาใคร่ครวญพิจารณาบ่อยๆ จะมีแต่ความประมาทมัวเมา เพราะยิ่งยุคนี้ทั้งกิเลสกามและวัตถุกามนั้นมีมากมายเหลือเกิน ส่วนข้อ3คืออรูปาวจรจิต เป็นจิตประเภทที่เข้าถึงซึ่งอรูปฌาน พอใจที่จะเป็นอรูปพรหม หรือเป็นจิตที่ท่องเที่ยวอยู่ในอรูปภูมิ จิตประเภทนี้มีจำนวน 12 ดวงค่ะ หากบุคคลใดในขณะเป็นมนุษย์หรือเทวดาก็ตาม สามารถเข้าถึงความเป็นพระอริยะแล้ว ตั้งแต่พระโสดาบันเป็นต้นไปนะคะ เจริญอรูปฌานก็สามารถที่จะไปเกิดในอรูปภูมิได้ค่ะ ส่วนข้อ 4 คือโลกุตตรจิต เป็นจิตประเภทที่กำลังพ้นและพ้นแล้วจากโลกทั้งสามคือพ้นจากกามโลก อันเป็นไปในกามภูมิ จากรูปโลก อันเป็นไปในรูปภูมิ และจากอรูปโลก อันเป็นไปในอรูปภูมิ จิตประเภทนี้มีจำนวนเพียง8ดวง ถ้าจิต8ดวงนี้ประกอบด้วยฌานด้วยแล้ว จิตแต่ละดวงก็จะแจกได้เป็น5ตามชั้นตามประเภทของฌาน ซึ่งมี5ชั้น จึงเป็นจิตพิสดาร40ดวง ดังนั้นจิตทั้งหมดนับโดยย่อก็เป็น89ดวง โดยพิสดารก็เป็น121ดวง ที่นับอย่างพิสดารนั้นจำนวนที่เพิ่มขึ้นก็เพิ่มจากอะไรคะ จากโลกุตตรกุศลจิตประเภทเดียวเท่านั้น ซึ่งนี้ก็นำมาทบทวนค่ะ ต่อมามาศึกษาในกามาวจรจิตกันต่อเลยนะคะ เป็นจิตที่เราคุ้นเคยมากที่สุด สัตว์โลกอยู่ในภพภูมินี้มีจิตประเภทนี้มากที่สุดค่ะ กามาวจรจิตหรือกามจิต ซึ่งมีอยู่54ดวง จำแนกได้เป็น3จำพวก คืออกุศลจิต12 อเหตุกะจิต18 กามาวจรโสภณจิต24ค่ะ ไงคะ คิดว่าจิตเหล่านี้อยู่ที่ไหนบ้างคะ อยู่ในพวกเราบ้างไหม หรืออยู่ในสัตว์เดรัจฉานบ้างหรือเปล่า อยู่ในญาติพี่น้องของเราบ้างหรือเปล่า ค่ะ ธรรมะเหล่านี้มีการเกิดดับสืบต่อกันไปอย่างต่อเนื่องนะคะ ตามอัธยาศัยที่สั่งสมมา การได้พบพระพุทธศาสนานั้นจึงเป็นโอกาสที่จะก้าวไปสู่กามาวจรจิตที่เป็นฝ่ายดีค่ะ แต่ถ้าไม่ได้พบพระศาสนา แม้จะเกิดในยุคนี้ ไปเกิดที่ขั้วโลก ไปเกิดในที่คนป่า ในที่ไกลโพ้น ก็จะมีโอกาสที่จะก้าวถึงความเป็นกุศลนั้น ก็มีได้บ้างนะคะ แต่น้อย แม้สัตว์เดรัจฉานก็มีโอกาสที่จะมีได้บ้าง แต่ไม่ได้มากเหมือนกับมนุษย์ที่ได้โอกาสศึกษาพระสัทธรรม และน้อมไปปฏิบัติเพื่อดับวัฏภัยค่ะ แต่การศึกษานั้นต้องมีเป้าหมายชัดเจนและรู้ว่าเมื่อศึกษาแล้วก็เข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริงใช่ไหมคะว่าจิตก็คือนามธรรมที่เป็นใหญ่ในการรู้อารมณ์ จิตก็แบ่งออกเป็นประเภทต่างๆที่เราจะกล่าวดังต่อไปนี้คืออกุศลจิตเป็นจิตที่ไม่ฉลาดไม่ดีไม่งามเป็นจิตที่ทรามที่ชั่วที่หยาบ ที่เป็นบาป ที่มีโทษและให้ผลเป็นทุกข์ที่ท่านแสดงอกุศลจิตก่อนเพื่อจะให้รู้จักสิ่งชั่วจะได้ไม่ประพฤติต่ำช้าอันจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตนเองและผู้อื่นอุปมาว่าเราจะต้องรู้จักผู้ร้ายก่อนจะได้หลบหนีให้ห่างไกลจึงจะพ้นความเดือดร้อนวุ่นวายเมื่อไม่เดือดร้อนวุ่นวายก็จะปกติสุขมีความสงบเป็นโอกาสที่จะประกอบกรรมดีได้โดยสะดวก แม้ในมงคลสูตรก็จำได้ใช่ไหมคะข้อแรกไม่คบคนพาลเพราะเมื่อรู้จักลักษณะของความเป็นพาลหรือคนพาลแล้วเราก็จะหลีกห่างเพราะคนพาลนั้นมีอกุศลจิตกระทำเนื่องด้วยกายวาจาและใจเป็นไปในจิตที่ไม่สะอาดทั้งหลายนั่นเองเมื่อรู้จักพาลก็รู้ว่าในสิ่งที่ตรงข้ามกับความเป็นพาลนั้นก็คือบัณฑิตซึ่งควรเข้าไปคบไปเสพนั้นเองนะคะโดยนัยยะเดียวกันกับเรื่องของกามาวจรจิตที่ทรงกล่าวถึงอกุศลจิตก่อนเมื่อรู้จักสิ่งไม่ดีแล้วพระองค์ก็ตรัสต่อในเรื่องของอเหตุกะจิตเป็นจิตที่ไม่เป็นบุญไม่เป็นบาปเพราะไม่มีเหตุบุญหรือเหตุบาปมาร่วมประกอบด้วยเป็นจิตที่มีประจำอยู่แล้วทั่วทุกตัวคนและเกิดขึ้นเป็นนิจแทบไม่มีเว้นว่างเป็นจิตที่ไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปก็จริงแต่ทว่าเป็นจิตที่เป็นสื่อหรือเป็นทางน้อมนำมาซึ่งบาปและบุญอยู่แทบทุกขณะท่านจึงแสดงอเหตุกะจิตเป็นอันดับสองรองต่อมาจากอกุศลจิตทั้งนี้เพื่อจะได้ระมัดระวังสังวรไว้มิให้ตกไปในทางอกุศลอันเป็นทางที่ต่ำทรามอเหตุกะจิตที่สัตว์โลกทั้งหลายคุ้นชินคือจิตเห็นสองดวงจิตได้ยินสองดวงจิตได้กลิ่นสองดวงจิตลิ้มรสสองดวงจิตกระทบสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวอีกสองดวงเป็น10ดวงที่ขอกล่าวก่อน ให้เห็นว่า ทางตาหูจมูกลิ้นกายเหล่านี้ล่ะค่ะ จะสังเกตได้เลยว่าเราเห็นแล้วเราชอบเราชังเราได้ยินชอบชังอยู่แต่อย่างนี้ใช่ไหมคะ พระองค์จึงตรัสว่าอเหตุกะจิตนั้นเป็นจิตที่ไม่เป็นบุญไม่เป็นบาปก็จริงแต่เป็นเหตุให้เกิดบุญหรือเป็นเหตุให้เกิดบาปโดยเฉพาะเมื่อไม่ได้ศึกษาพระสัทธรรมก็ไม่สามารถสังวรระวังว่าจะป้องกันหรือกระตุ้นตนเองให้ออกจากกิเลสอกุศลได้อย่างไรเพราะจิตเหล่านี้เมื่อเห็นก็รักก็ชังไปเลยได้ยินก็รักชังไปเลยทั้งที่บางครั้งสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ดีเช่นเสียงด่าเราชอบไหมคะ เราไม่ชอบในกรณีที่ด่าเราด่าญาติเราแต่ถ้าเสียงด่านั้นไปด่าบุคคลที่เราเกลียดเป็นอย่างไรล่ะคะเห็นไหมคะว่าการหมุนไปตามกระแสโลกโลกที่ไม่ได้ศึกษาพระสัทธรรมนั้นไม่ว่าสิ่งที่เห็นดีได้ยินดีหรือไม่ดีก็ตามเป็นเหตุแห่งบุญและบาปแต่หากบุคคลใดได้คบกัลยาณมิตรผู้ประเสริฐสุดคือพระศาสดาผู้สูงสุดย่อมเป็นปัจจัยให้เข้าถึงความประเสริฐได้เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสในสิ่งเดียวประเภทเดียวกันกับบุคคลที่ไม่ได้ศึกษาพระสัทธรรมเขาเหล่านั้นไม่สามารถที่จะปรุงโยนิโสมนสิการให้เกิดขึ้นได้หรือพูดง่ายๆว่าไม่สามารถปรุงให้กุศลจิตเกิดขึ้นได้แม้สิ่งที่เป็นกุศลวิบากคือเสียงดีก็ไม่สามารถปรุงให้กุศลเกิดขึ้นได้เพราะเป็นไปในโลภะเขาพูดกับเราดีก็เป็นไปในความรักก็พูดกับเราไม่ดีก็เป็นไปในความชังซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าจิตเห็นจิตได้ยินไปจนถึง10ดวงที่เป็นไปในทวารทั้ง5เหล่านั้นเป็นจิตที่ไม่ประกอบด้วยเหตุซึ่งก็พอจะกล่าวได้สำหรับพวกเรานะคะพอได้ศึกษากันหลากหลายรูปแบบแล้วไม่ประกอบด้วยโลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุหรืออโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุนั่นเองแต่ก็เป็นปัจจัยให้ เกิดบุญหรือบาป ตามแต่ว่าบุคคลนั้นได้มีการศึกษาพระสัทธรรมมาเป็นอย่างดีหรือไม่นั่นเองนะคะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เห็นไหมคะว่าอุปนิสัยปัจจัยหรืออุปนิสัยปัจจัยต่างๆนั้นจึงเป็นสิ่งที่ต้องอาศัยการขัดเกลาโดยการศึกษาพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าน้อมนำมาปฏิบัติทั้งทางกายวาจาและก็ทางใจค่ะ นั้นก็คือมีการสังวรระวัง ไม่ว่าจะในทวารทั้งห้าที่ผ่านมาโดยเป็นจิตที่เป็นอเหตุกะจิตอันปรุงกุศลให้เกิดขึ้นนั้นต้องอาศัยปรโตโฆสะคือการฟังพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วมีศรัทธาเมื่อมีศรัทธาก็ทำให้โยนิโสมนสิการเกิดขึ้นอันเป็นปัจจัยต่อให้เกิดอะไรคะ สติสัมปชัญญะสติสัมปชัญญะที่มีกำลังก็เป็นปัจจัยให้เกิดอะไรเอ่ยอินทริยสังวรอินทริยสังวรที่มีกำลังก็ย่อมเป็นปัจจัยให้เกิด สุจริตสามสุจริตสามก็ย่อมเป็นปัจจัยให้เกิดสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่ย่อมเป็นปัจจัยให้เกิดโพชฌงค์เจ็ดโพชฌงค์เจ็ดย่อมเป็นปัจจัยให้เกิดวิชชาและวิมุตติพ้นทุกข์กันเสียทีใช่ไหมคะธรรมะไม่ว่าจะเป็นหมวดใดหมวดหนึ่งย่อมเป็นปัจจัยแก่กุศลอกุศลได้ทั้งนั้นขึ้นกับว่าได้คบสัตบุรุษมากน้อยเพียงไรบ่อยแค่ไหนจนเป็นปัจจัยเพื่อให้เห็นโทษภัยในสังสารวัฏและ ปรุงกุศลให้เกิดขึ้นจนสามารถละได้ทั้งกุศลและอกุศลเป็นไปเพื่อกรรมไม่ดำไม่ขาวเพื่อความสิ้นกรรมค่ะให้การศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันด้วยสัจจวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ